สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพาผัวมาหว่านปุ๋ยเด้อค่ะมื้อนี้มาหว่านปุ๋ยใส่ข้าวหลังจากที่เฮาแบบว่า ตัดข้าวตัดหยังแล้วเนาะแล้วมีน้ำหงเต็ม นา ก็สิได้เวลาฮอดมาหว่านปุ๋ยเนาะ เตรียมของเรียบร้อย มาหว่านกันสองคนแดดก็ <laughs> แห้งเติบแต่ก็บรรยากาศดีเบิ่งแนม โอ้ยบ้านเฮาบรรยากาศดีเด้อใครอยากลงมาก็ลงมาเด้อจ้า บรรยากาศดีแฮง เบิ่ง ก็พาผัวพาเมียมาหว่านปุ๋ย หนองเม็ก ก็สิฮ้อนแน่อยู่ แต่ว่าเป็นหยังดอกแล้วก็แล้ว โอ้ยข้าวเขาเจ้างามงามแฮง โอ้โหนะลมมาแล้วโอ้ยเย็นจ่อยๆเลย บ้านใดเขาหว่านปุ๋ยแล้ว เบิ่งโอ้ยน้ำหลาย น้ำหลายแฮง บรรยากาศดีมากเลย นี่หลังจากฝนตกนะ มีน้ำเต็มเลย ก็ได้ฤกษ์ได้ยามหว่านข้าวเอ้ยหว่านปุ๋ย <laughs> หว่านข้าวเพิ่นว่า คักอยู่ โอ้ยเบิ่งบักหอย ตาไปจีกินเขาได้นี่ เนี่ย ยังไม่ถึงนาเรา ย่างไปอีก วิดีโออาจจีสะเทือนแน่เด้อค่ะ เพราะว่า <laughs> มันบ่มี ไม้ถือกล่อง อาศัยมือถือเอา มันอาจจะสะเทือนหน่อยนะ ค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮา แดดก็ดีลมก็ดี โดยรวมๆดีทุกอย่าง ท้องฟ้าปราดโปร่ง ปลอดโปร่งมากท้องฟ้านี่ นี่ก็อุปกรณ์เรา ครุ โอ้ยเปิงแนม หน้าข้าเจ้าน้ำหลายหลาย นี่เขาดำเอาสามเอางามคัก นะ <laughs> ผู้แบกหญ้า
เด็กยากครับพี่
โอ้ผู้แบกหญ้า แบกปุ๋ยหอดแล้วหอดแล้วนี่ เหลืองอ่อยต่อยเลย ยังไม่ได้หว่าน เพราะรอให้ฝนตกอยู่ นี่ น้องเมก โอ้ย บรรยากาศดี บ่ฮ้อนปานใด แต่ก็มีลม โอ้ยเสียงปลา เสียงปลาบ้วนน้ำ โอ้ยบ้านเฮาบรรยากาศดีแฮง นี่ เอาคุก่อน คุไปหาใส่ปุ๋ยก่อน ให้อายเรามาก่อนยก <laughs> ยกปุ๋ยเทพอได้ โอ้ย ผักบุ้งก็งาม เขาก็งามผักบุ้งก็งาม คนละถุงสองคนผัวเมีย น้ำขวดเดียวก็ได้ดอก ไอ้ของไผของข่อยบัว
ของพี่เป็น
เย้ <laughs> นี่หนักเอาเบาสู้คนนี้ ผสมมาเรียบร้อยนะคะ อาชีวานทางไหนก่อน นี่หวานทาง ขวามือเราก่อนนะ เซาเมื่อยก่อน แบกผู้เดียวปุ๋ย
ไก่ไร
ไก่กะไข่ บักไก่หนึ่งแบกผู้เดียวขี้แตกนะครับ โอ้ยเป็นตาสามเนาะพี่แม่นตรงนี้ ขาเจ้าไปแล้ว ที่ว่านะเด้อวันนี้เด้อ ที่ว่านะเด้อ ไปแล้ว เด้อสิวานผ้าวานปุ๋ย เนี่ย สองคน น้ำร้ายมื้อนี้น้ำร้ายแห้ง โอ้ยไม่ค่อยมีหอยเชอรี่ รู้สึกดีมากเลย สบายมากบ้านเรา กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะเพราะว่ามือหนึ่งถือมือหนึ่ง หว่านปุ๋ย พุ่นเขาเจ้าไปหอดพุ่น พุ่นเด้อ เราหว่านก่อนข่อยเนาะ <laughs> หอยเชอรี่ว่าข่อยมีหน้านี้ เอาเพราะว่าเอาขึ้นไปหมดแล้ว สังหารเรียบร้อย <laughs> หอยเชอรี่ ก็เลยบ่ค่อยมีปานใด นี่ก็มีน้อยๆ เนี่ยค่ะหลังจากที่ว่า ตัดเขาแล้วยังแล้วก็ ถ้าน้ำมาวันนี้น้ำฝนก็หงมาแล้ว ก็หว่านปุ๋ยเอา ให้มันงามให้มันเขียว ได้ผลผลิตงามๆ โอ้โอ้โอ้เซเซ มาเด้อไผว่างมาซอยหว่านปุ๋ยแหน่เด้อ มาเด้อคนกรุงเทพนั่น
ไทยเขาแก่โอ้
อิหยัง
ไทยหลายเพ่
มืดมืดมืด กำลังจะเดินไปเติม
น้ำเสียหูเรื่องเลยงาหายเลย
อะไร
จ้า
ทำไม
ตายหมด
อ๋อ มีแต่เขาอ่อยต่อยเลยเนาะ เออผักอยู่ เหลือตรงนี้นิดนึง
ให้บ้านนี่
เนี่ยเหลือตรงมุม ใช้ลาวานผู้เดียว หนูก็จะมาหวานข้างนี้
ฝนข้างในฝนห่ำเปียกเบิด
หวานไหนคือเก่า ฮ้อนเริ่มฮ้อนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เทปุ๋ยก่อนบัดนี้ก็แล้วแล้วเด้อจ้าย่างเมื่อบัดนี้ เฮ้ย เสร็จแล้ว ย่างเมื่อ
บ่ยางเด้อรถมีรถอยู่
บ่ย่างเด้อมีรถอยู่เพิ่นว่า แล้วละละ แล้วก็ย่างเมื่อเด้อวันนี้ กลับบ้านกลับบ้าน เสร็จแล้ว กับภารกิจหว่านปุ๋ย วันนี้
เอาขู่ไปไว้ รถ
ลาแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ